เอก็ไม่ค่อยได้เห็นเนาะค่ะเนาะหรือว่าพี่น้องน้อยพี่พี่น้อยก็เข้าไปทักน้องอยู่เนาะค่ะเนาะช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นนะน้องน้องจูเอสวัสดี ฮ้อน เลยฮ้อนอีกแล้ว น้องแขกเด้อค่ะเด้อน้องเมื่อกี้น้องน้อยอ่ะไม่ได้อ่านไปแล้วดีดดงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ดีดดงไปแล้ว ในอ่านนิดเดียว เพชรเนาะค่ะเนาะ ต้องมีสักวัน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปกันเนาะค่ะเนาะไปแต่พวกเราก็ได้ นิ่มกันเนาะค่ะสวัสดีค่ะคุณย่าใช่ไหมคะคุณย่ายังสาวค่ะคุณย่าคนสวยมาแล้ว เห็นในติมหน้าบ้านเนาะน่าจะชื่นใจเนาะ แดดแรงมากค่ะใช่ค่ะแดดแรง แดดแรงมาก น้องจูเอก็สวัสดีคุณพยักษ์เนาะค่ะเนาะ คุณฉลองก็สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะน้องชนานันก็ทักทายทุกคนในห้องไลฟ์พี่น้องน้อยเนาะค่ะ คุณฉลองก็สวัสดีค่ะ เขาไลน์เข้าเนาะค่ะ คุณจบนสวัสดีคนในไลน์นะคะ สวัสดีคนในไลน์นะ นะคะ ส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้ด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้าบอรู้ว่าเขาจะพา ไปมือมือใดจ้าแม่เพชรก็ไม่รู้นะว่า ลูกๆหลานๆจะพาไปวัน น้องจูเอค่ะแม่เพชรก็สวัสดีน้องจูเอ คุณฉลองก็สวัสดีน้องชนะน้องชนานันค่ะสวัสดี สวัสดีค่ะคุณหนูนากำลังรับชมค่ะ สวัสดีคุณพยัคฆ์ค่ะ ตั้งยี่ห้า ตั้งยี่ห้าเขาบอกให้ไปติดต่อธนาคารนะคะน้องน้อยตั้งไม่ได้ ค่าห้อนหลาย ร้อนมากๆเลยค่ะสวัสดีวันจันทร์ค่ะ ก็สวัสดีคุณพยัคฆ์นะคะเนาะคุณยาย คุณยายหนุ่ยใช่ไหมคะคุณยายหนุ่ยเนาะ กำลังรับชมเมื่อกี้นะคะเราเห็นเข้ามา ศูนย์ดวงตาคือเก่าด้วยจ้า นิ่งเลยค่ะ โอ้ยหาวอีกแล้วค่ะ ข้าวเที่ยงหรือยังเนาะคุณแม่นะคะเนาะหรือว่าพา ดวงตาจ้าน้องแขกบอกว่ามีหกดวงตานะคะเนาะ เดี๋ยววันหน้าค่อยเนาะ ไปหาน้องแขกเลย ไป ในเพจมีน้องแขกมีน้องน้อยกันหลานไปกันเนาะค่ะ โอ้หนาวมากเลยค่ะหนาวเอาเหรอ แล้วจะแล้วใครจะ สวัสดีค่ะโอ้ยไลน์เข้ามาอีกลืมปิดเสียง ลืมลืมลืมปิดเสียงไลน์นะคะ ค่ะแม่นิยมก็สวัสดีน้องจุเอค่ะน้องชนานันก็สวัสดีแม่เพชรค่ะ คุณ เพชรเนาะค่ะเนาะ ต้องมีสักวัน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปกันเนาะค่ะเนาะไปแต่พวกเราก็ได้ บ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะแตงโมดีไหมคะเพื่อนๆ <laughs> กินข้าวกับแตงโมนะคะแตงโมต้องมีทุกวันนะคะไม่ ให้เฮงปังๆค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ ยอดวิวยอดนาทีขึ้นเยอะๆค่ะ หาวลงน้อยเดียว <laughs> หาวแล้วนะคะเนาะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาค่ะคุณลำดวนทานข้าวกับอะไรเนาะ คนนะคะเพื่อนๆขอให้ปังๆกันทุกคนเลยเนาะค่ะเนาะ สู้ๆไปด้วยกันเหมือนเดิมนะคะ ลง น้องจุเอก็สวัสดีคุณพยักเนาะค่ะเนาะ คุณฉลองก็สวัสดีค่ะ เปิดแอร์หนาวเนาะค่ะเนาะน้องน้อยเปิดแอร์หนาว อากาศหนาวแล้วก็หนาวเนาะ มีอะไรก็ เตือนกันเนาะค่ะเนาะกำลังจับจับอะไรนะคะ เราว่า ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจมาก็ได้ยี่สิบหกนาทีแล้วค่ะสวัสดี นิ่งภาพนิ่งลงเลยแม่ ไอ้ภาพนิ่งเยอะเลยเพราะว่าเที่ยวไอ้ถ่ายทะเลนะคะนะ ถ่ายทะเลค่ะ คุณแม่เพชรค่ะ คุณพยัคฆ์ก็สวัสดี คุณเพชรค่ะคุณ ไลฟ์น้องห้องไลฟ์น้องน้อยก็จะลงแล้วนะคะน้องน้อยจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ไลฟ์นี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะไลฟ์หน้าเจอกัน นี่ก็สวัสดีคุณสุพลค่ะ น้องแขกก็สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าแม่นิยม ได้แม่เพชรบอบอบอกหนูล่วงหน้า หนูค้างอ๋อค่ะ ถ่ายวิวสวยๆมา ลงให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆท่านไหน เดินทางผ่านมาก็แวะเข้ามาส่งกำลังใจส่งพลังบวกให้น้องน้อยด้วยนะคะ ทักทายกันเนาะค่ะเนาะ พยัคฆ์ก็สวัสดีแม่นิยมนะคะสวัสดีทักทายกันนะคะเนาะ อ๋อน้องแขกมีหกดวงตาค่ะขอบคุณเดี๋ยวถ้าถ้าจะไป กินให้หายร้อนไปเลยเนาะค่ะเนาะ ให้หายร้อนไป ค่ะแม่เพชรก็สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะ แม่เพชรก็สวัสดีทุกคนรอบห้องเด้อค่ะเด้อ สวัสดีนะ สวัสดีทักทายกันนะคะ ทักทายส่งกำลังใจส่งพลังบวกนะคะ ร้อนจนปวดหัวเลยเนาะค่ะ วันนะคะวันเวลาก็สิบเอ็ดโมงค่ะ ในช่วงสิบเอ็ดโมงค่ะ เพื่อนท่านไหนว่างก็ คุณแม่เพชร พาหลานเล่นน้ำอยู่พัทยาบอกค่ะน้ำสวยมากเลยแม่เพชรลงภาพนิ่งอ่ะน้ำสวย ก็ยินดีต้อนรับน้องน้องมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะน้องขอบคุณค่ะคุณฉลอง พัน ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจเนาะค่ะเนาะ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้ มีไปเดี๋ยวค่อยไปกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยนัดกันเนาะน้องแขกกับแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ กัน พลังบวกให้กันนะคะ ส่งพลังบวกส่งกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ บวกบวกบวกเนาะ ฮ้อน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  อากาศร้อนมากๆ แม่เพชรก็ไปเที่ยวเมื่อเช้าลุงน้อยออกมากลับออกมาแม่แม่เพชรไม่ได้ไลฟ์เนาะค่ะพอดีออกจากคุณลำดวนมาประมาณยักษ์ก็สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะขอให้ปังๆทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ แวะมา มาแวะ ลำดวนนะนี่คุณลำดวนเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะคุณลำดวนกำลังรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ถึงถึงไหนแหละเนาะแม่นิยมสวัสดีคุณลำดูคุณลำดวนวงศาสวัสดีค่ะคุณฉลองก็ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ พูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อน หนีตาไปเนาะค่ะหนีตาไปเนาะแม่เนาะ ต้องสั่งผักเนาะค่ะเนาะ ตามน้ำพริกกะปิ ไข่ต้มจ้าก็อร่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อยก็ มั่งเนาะภาพนิ่งกัน <laughs> ภาพนิ่งภาพนิ่งเป็นยังไงแม่ มีไปเดี๋ยวค่อยไปกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่อยนัดกันเนาะน้องแขกกับแม่เพชรเนาะค่ะเนาะ กัน ลำดวนนะนี่คุณลำดวนเข้ามาใหม่ใช่ไหมคะคุณลำดวนกำลังรับชมค่ะ สวัสดีค่ะทัก ผมเบิ้งนะคะคอมเมนต์ก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะ ตาก็สิ <coughs> มองมองมองคอมเมนต์ไม่ค่อยอยากเห็นแล้วเนาะค่ะ พูดไว้ก่อนพูดไว้ก่อน หนีตาไปเนาะค่ะหนีตาไปเนาะแม่เนาะ ค่ะขอบคุณค่ะคุณย่าสวัสดีครับคุณสุพลก็สวัสดี คุณย่านะคะคุณแม่เพชรก็ เพื่อน นิ่งแล้วค่ะ โอ้ยหาวอีกแล้วค่ะ ข้าวเที่ยงหรือยังเนาะคุณแม่นะคะเนาะหรือว่าพา นอนพูดคุณลำดวนเนาะแม่เพชรก็สวัสดีคุณลำดวนค่ะศูนย์ดวงตาค่ะไม่มีดวงตานะ แม่นิยมน้องแขกก็สวัสดีแม่นิยมนะคะสวัสดีจ้า แม่นิยมค่ะ นิ่งกันนะคะสวัสดีค่ะคุณย่าใช่ไหมคะคุณย่ายังสาวค่ะคุณย่าคนสวยมาแล้ว คอมเมนต์ไปเนาะสวัสดีคุณชะลอ